จำครั้งแรกของตัวเองได้ไหม
ได้จำได้
อืม
ตัวละครตัวแรกที่คุณคอส
อ่าจำได้
ตัวแรกที่คอสก็คือคิตากาวะมารินครับผมอ่าจากเรื่องไอ้หนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสติดแก้บน
โอ้ อะ
<laughs>
นะ
แก้บน
การไปบนเอาไว้เหรอ
ไปแก้บนไปว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะแต่งตัวละครผู้หญิงไปงานคอสงานแรก
โอ้
อืม
แล้วปรากฏพอพอถึงต้องพอต้องแก้บนจริง
แล้วมันมันประจบ ก็ออกมาดูดีใช้ได้
ก็ออกมาเป็นมาลิน
ถ้าเป็นช่วงโดคุจิอาจจะเป็นชุด maid ที่เป็นแบบเป็นแมวแต่ถ้าเป็นตัวละครจริงๆที่คอจะเป็นจับามิยูเมโกะจากโคเซโรงเรียนพนันอันนี้คือตัวแรกสุดเลย
อ๋อ ของไทม์มันมี
ๆอืม
character ผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบเออถูกใจถูกใจแต่ว่าชีเป็นแบบชาวบ้านเจ็ดชาวบ้านแปดในเรื่องของบลีชเทพมรณะนั่นก็คือน้องซุนซุนพูดชื่อไอก็อาจจะไม่รู้คือเขาเป็นลูกน้องของฮาริเบลที่เป็นเบอร์เอสปาดาเบอร์สามที่เป็นงูนั่นแหละอันนั้นคือตัวแรกของไทม์เลย
อ๋อ